สวัสดีครับทุกๆคนนะครับสวัสดีวันจันทร์วันนี้นะครับมาทำงานตามปกตินะครับช่วงเช้าทักทายกับนักเรียนไปตามปกติในทุกๆวันนะครับวันนี้มีแจกอุปกรณ์การเรียนด้วยม.1/7 ก็รับไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับห้องครูอ้นนะครับวันนี้มีการซ้อมการเดินพาเหรดนะครับเพื่อจะทำพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาชงโคเกมปี 2567 ที่จะเกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในวันพรุ่งนี้นะครับทุกๆสีจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับนี่แค่ซ้อมนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ของจริงนะครับแน่นอนว่าจะต้องยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนนะครับสำหรับการแข่งขันกีฬาชงโคเกมของเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูลนะครับวันนี้ทุกฝ่ายทุกส่วนที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันกีฬานะครับก็เร่งมือกันอย่างเร่งรีบเพื่อให้ทันในวันพรุ่งนี้นะครับบรรยากาศวันนี้ก็คึกคักนะครับมีดีเจปังกับดีเจภูริด้วยนะครับวันนี้มาเปิดเพลงนะครับวันนี้มีเสียงเพลงแล้วก็มีการติดตั้งสแตนเชียร์ต่างๆของแต่ละสีนะครับครูอ้นเองปีนี้ก็อยู่สีเหลืองเหมือนเดิมนะครับนี่เจอคนแซวอีกแล้ววิ่งหนีเกือบไม่ทันนะครับนี่ก็มาตามหาเพื่อนบอกว่าผมหาเพื่อนไม่เจอนะครับนี่ก็สายพลุงพลังเยอะไปหมดพรุ่งนี้มีไลฟ์สดถ่ายทอดสดกันพิธีเปิดและก็ฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศด้วยนะครับบางๆระหว่างที่พักเหนื่อยก็ เล่นคุยเล่นกับเด็กไปนะครับกีฬาสีเป็นสิ่งที่นักเรียนรอคอยและก็สนุกสนานกับมันอย่างเต็มที่นะครับปิดท้ายด้วยแก๊งเชียร์ลีดเดอร์ของครูนะครับขอท่าเด็ดของเชียร์ลีดเดอร์หนึ่งท่านี่นะครับ oh my gosh นะครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับสวัสดีวันอังคารนะครับวันนี้ชงโคเกม
พิธีเปิดแล้วก็
2024 นะครับขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่ของการแข่งขันกีฬาชงโคเกมประจำปีการศึกษา 2567 นะครับวันนี้ 22 ตุลาคม 2567 นะครับของเรียนท่าใหม่ภูสวัสดิ์ราชนุกูลนะครับแต่ละสีจัดหนักจัดเต็มกันทุกสีเลยนะครับวันนี้ที่โรงเรียนนะครับครูอ้นเองก็ได้มีโอกาสได้ร่วมกับทีมงานโสดนะครับถ่ายทอดสดนะครับไม่ว่าจะเป็นขบวนพาเหรดพิธีเปิดแล้วก็การแข่งขันฟุตบอลนะครับนี่มีเด็กๆมาให้กำลังใจด้วยนะครับมาช่วยสร้างความปวดหัวให้นี่นะครับแล้วก็แก๊งน้องมิกนะครับมาแซวว่าครูอ้นก้นใหญ่เราแอบได้ยินก็เลยออกไปถามมาว่าให้ใครนะครับเขาก็หัวเราะกันนะครับที่สนามนอกจากจะมีขบวนพาเหรดนะครับยังมีช่วงการแสดงที่พาเหรดออกจากสนามด้วยนะครับถือว่าแต่ละสีทำออกมาได้ดีเลยนะครับครูอ้นก็ว้าวมากอีกปีหนึ่งแล้วก็เป็นกีฬาสีของครูอ้นที่มาอยู่ที่โรงเรียนพอลอครับและถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนนะครับแต่ครูเชื่อว่าทุกคนนะครับเต็มที่นะครับเพราะ1ปีมี1ครั้งที่เราจะได้แสดงศักยภาพออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านดนตรีครีเอทีฟต่างๆในการจัดสแตนจัดขบวนพาเหรดตามทีมต่างๆที่ออกมาสวยงามอลังการแบบนี้นะครับก็ขอชื่นชมนักเรียนทุกคนทุกสีนะครับนี่ก็เก็บบรรยากาศส่วนหนึ่งมาฝากสำหรับทุกคนนะครับอาจจะมีต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เก็บตกชงโคเกม 2024 ของเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูลนะครับ ถึงแม้ว่าจะปิดฉากไปแล้วสำหรับการแข่งขันกีฬาชงโคเกมนะครับ แต่ก็ยังมีไฮไลท์และก็สีสันต่างๆ มาให้ชมนะครับ นี่ก็เป็นคลิปวิดีโอในช่วงของเดินขบวนพาเหรดออกจากสนามนะครับ มีการแสดงนะครับทำให้เห็น ทักษะการแสดงครีเอทีฟต่างๆ ที่นักเรียนจัดหนักจัดเต็มขึ้นมานะครับในการคิดงานคิดคอนเซปต์ต่างๆ ออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ เป็น story เป็นเรื่องราวต่างๆ สัมพันธ์กันทั้งขบวนพาเหรดทั้งเชียร์ลีดเดอร์ก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือสีสันความสนุกสนานของการแข่งขันกีฬานะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่า 1 ปีมี 1 ครั้งที่นักเรียนจะจัดหนักจัดเต็มนะครับ สวยหล่อกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นขบวนพาเหรดนักกีฬาอะไรต่างๆนะครับ ก็ขอชื่นชมทุกๆคนครับ ปีนี้เป็นปีที่ 2 ของครูอ้นนะครับที่ได้ร่วมการแข่งขันกีฬาที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับ ก็อดตื่นเต้นไม่ได้นะครับ ในทุกๆ ช่วงกิจกรรมที่มีเราก็ตื่นเต้นไปกับนักเรียนเช่นเดียวกันนะครับ เอาเป็นว่าปีหน้าชงโคเกม 2025 จะเป็นยังไงก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับปีนี้ปิดฉากไปอย่างสวยงาม แล้วก็เชื่อว่ามันจะอยู่ในความทรงจำของทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของนักเรียนแล้วก็ของคุณครูแล้วก็ความทรงจำของผู้คนที่ได้พบเห็นนะครับ ปีนี้เราเก็บเยอะด้วยนะครับ ไปดูได้ที่เพจโรงเรียนนะครับ สวัสดีวันหยุดครับทุกๆคนนะครับ We are here นะครับ Today เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วจังหวัดจันทบุรีนะครับ วันนี้แก๊งครูผู้ช่วยนะครับ นัดหมายกันมาเที่ยวที่น้ำตกพลิ้วนะครับ และก็เป็นครั้งแรกของครูอ้นด้วยนะครับ ที่ได้มาเยือนสถานที่แห่งนี้นะครับ เราก็ไปด้วยความสนุกสนานตลอดเส้นทางนะครับ แล้วก็เดินทางมาถึงที่น้ำตกแล้วนะครับ เดินขึ้นมาไม่ไกลนะครับ ธรรมชาติดีมากนะครับ ได้ยินเสียงน้ำไหล ได้เห็นต้นไม้สีเขียว แล้วก็ทำให้ชีวิตของเราสดชื่นขึ้นมาอีกนะครับ นี่ก็คือจุดสูงสุดของน้ำตกนะครับ ที่สวยงามมาก เราก็ขึ้นมาแล้วมองจากมุมสูง แต่ไม่สะใจเราลงไปดูข้างล่างกันเลยนะครับ เดินไปด้วยความระมัดระวังนะครับ ระวังพื้นลื่นด้วยกันแล้วกันนะครับ การเตรียมตัวมาเที่ยวที่ดีคือการเตรียมตัวให้พร้อมทั้งร่างกายและก็จิตใจนะครับ มีผีเสื้อบินด้วย นี่ครับบรรยากาศน้ำตกไหลลงมาอย่างซ่าๆนะครับเย็นสดชื่น อากาศดีมากเลยทีเดียวนะครับ ก็เก็บบรรยากาศของน้ำตกมาฝากในวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้คนก็มาเที่ยวเยอะพอสมควรนะครับ ก็ต้องหาจังหวะถ่ายภาพออกมาเพื่อให้ได้ภาพที่สวยงามนะครับ ธรรมชาติป่าไม้เขียวขจีสมบูรณ์มาก น้ำเย็นมากเลยนะครับ แล้วเราก็ไม่พลาดที่จะเล่นน้ำนะครับ วันนี้แต่เราย้อนกลับมาบริเวณด้านต้นน้ำนะครับ ก็เจอกับกิ้งก่ายักษ์ไปหนึ่งตัว แล้วก็หาที่เหมาะๆแล้วก็ลงเล่นน้ำกันนะครับ วันนี้แช่กันยาวไปนะครับ ที่น้ำตกพลิ้วจะมีปลาพวงเยอะมากนะครับ แล้วก็นี่คือสภาพหลังจากที่เราเล่นน้ำเสร็จนะครับ นี่ก็คือ one day trip ของพวกเราครูผู้ช่วยพอหล่อครับ
ข้างล่างก่อนข้างล่างก่อน น้ำตกเหวนะคะ
ผมใส่เสียงให้
นั่งเรือล่ม
เขาที่ไหน
ร่มที่ไหนมั้ง
สวัสดีวันเสาร์ครับทุกๆคนนะครับตื่นมากับสภาพอากาศที่มีควันนะครับเครื่องฟอกอากาศก็เตือนเลยนะครับวันนี้ไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้ทำนั่นก็คือการซักผ้านะครับทุกวันเสาร์ต้องมาซักผ้านะครับตอนนี้ซักเสร็จแล้วนะครับเอาออกจากเครื่องแล้วก็นำไปตากนะครับวันนี้มีภารกิจที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือการทำความสะอาดห้องนะครับห้องนอนคนโสดก็รกเป็นธรรมดานะครับของอะไรไม่รู้เยอะมากนะครับซื้อชั้นวางของซื้อ ตู้พลาสติกใส่ของมาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ ซื้อมากี่อันกี่อันก็เต็มไปหมดนะครับไม่รู้ว่ามีสมบัติอะไรนักหนานะครับวันนี้เอาเล่นเอาจนเหนื่อยทีเดียวนะครับมาคลายเหนื่อยด้วยการแอบไปดูน้องหมูเด้งนะครับผ่านเว็บไซต์ซูดิโอนะครับเป็นการไลฟ์สดดูหมูเด้งนะครับลืมอัดตอนที่น้องวิ่งนะครับตอนนี้น้องจะนอนแล้วนะครับถึงช่วงบ่ายอาบน้ำเสร็จนะครับพักผ่อนครู่หนึ่งก็เตรียมตัวไปวิ่งนะครับวันนี้มีภารกิจที่จะไปวิ่งนะครับแต่ขณะ ที่กำลังแต่งตัวอยู่นะครับกำลังจะออกไปนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากโรงเรียนก็ได้รับสายจากเพื่อนครูนะครับสุรนกนะครับบอกว่าจะแวะมาหาแป๊บหนึ่งนะครับไม่ทันไรไปรอที่หน้าโรงเรียนก็มาแล้วนะครับก็มาทักทายกันไม่กี่นาทีนะครับก่อนที่จะไปพอดีคุณครูเขามีธุระไปที่จังหวัดตราดนะครับแล้วก็ไปวิ่งที่สนามบินท่าใหม่วันนี้อากาศดีนะครับคนก็มาวิ่งเยอะมากนะครับสะสมไปเล็กๆน้อยๆนะครับพอได้รักษาสภาพของการวิ่งต่อไปนะครับวิ่งเสร็จแน่นอนครับหาของกินนะครับมาที่ตลาดวันนี้มาเจอกับคุณอัศมาด้วยมาแซวครูแล้วก็จบที่น้ำปั่นอีกหนึ่งแก้วครับ สวัสดีวันหยุดวันอาทิตย์ครับทุกๆคนนะครับวันนี้ตั้งแต่เช้าเลยหาของกินนะครับข้าวขาหมูอีกแล้วนะครับแล้วก็วันนี้พิเศษลองอีกเมนูนั่นก็คือข้าวมันไก่ทอดนะครับกินมาแล้ว3สัปดาห์ติดนะครับเดี๋ยวว่ากินให้เบื่อไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มาแวะกดน้ำหวานกินนิดหน่อยอุตส่าห์ว่าจะงดนะครับอากาศร้อนก็อยากกินอะไรหวานๆนะครับวันนี้ก็ได้มา2กล่องนะครับมีข้าวขาหมูแล้วก็ข้าวมันไก่ทอดนะครับเช้าแล้วก็เที่ยงเลยนะครับขี้เกียจออกไปหลายรอบเพราะว่าอากาศมันร้อนในช่วงเที่ยงก็ซื้อมาเผื่อเลยนะครับจะได้ไม่ต้องออกหลายครั้งนะครับก็ไม่ได้ไปไหนจนถึงช่วงเย็นนะครับก็เตรียมตัวออกไปวิ่งที่สนามบิน5ใหม่เหมือนเดิมนะครับช่วงนี้มืดเร็วมากนะครับ5โมงเนี่ยกำลังใส่รองเท้าเตรียมตัวออกจากบ้านในบรรยากาศมืดครึ้มมาเลยทีเดียวนะครับแต่ไม่ใช่ว่าฝนตกนะครับเพราะว่าช่วงเข้าสู่หน้าหนาวแบบเนี้ยท้องฟ้าน่าจะมืดเร็วนะครับเพราะว่าเราใช้เวลาปกติในการวิ่งแล้วก็เดินนะครับแต่ว่ามันมืดแล้วนะครับที่สนามบินก็เปิดไฟที่ลานเวย์แล้วนะครับก็ไม่อยากอยู่มืดมากนะครับแต่ก็มีคนมาวิ่งเยอะนะครับมีเพื่อนหลายคนอยู่ทีเดียวนะครับบรรยากาศดีในช่วงเย็นนะครับวันนี้ก็รักษาสภาพไป5กิโลเบาๆนะครับเพื่อที่ให้การออกกำลังกายของเรายังคงดำเนินต่อไปนะครับแม้ว่าจะไม่ได้จริงจังเต็มที่เหมือนเที่ยวที่ผ่านมาแต่ก็รักษา มาตรฐานของตัวเองไปนะครับแล้วก็ขากลับก็แวะไปซื้อของนิดหน่อยนะครับของใช้ก็ไม่นิดหน่อยนะครับก็เยอะพอสมควรรวมไปถึงมีข้าวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังซื้อของกินกลับมากินอีกหมดแล้วสำหรับวันนี้ครับ